กล้อง eos m ห้าสิบ เนี่ยออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้องที่ค่อนข้างได้รับความนิยมเยอะมากๆนะครับผมทั้งมือใหม่มือเก่าหรือว่าคนที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะกล้องตัวนี้ค่อนข้างได้รับความนิยมเยอะนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเนาะสำหรับทริปต่างๆนะครับผมที่กล้องตัวนี้สามารถที่จะทำได้แล้วก็ทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมันดูดีขึ้นมาได้นะครับผมคือคลิปวิดีโอนี้จะเหมาะสำหรับคนที่เฮ้ยมีกล้องตัวนี้อยู่แล้วจะทำให้คุณภาพของวิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยมันดีขึ้นหรือคนที่ต้องการที่จะซื้อกล้อง eos m ห้าสิบ นะครับผมจะได้เห็นไอเดียว่าเฮ้ยไอ้กล้องตัวนี้มาทำอะไรได้บ้างนะครับผมยังไงคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดครับผม สวัสดีผมเข้มนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KEM LIFE นะครับผมถ้าใครยังไม่เคยเจอหน้าค่าตาผมเนี่ยหรือว่าเพิ่งมาใหม่ๆเลยเนี่ยก็พิจารณา subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะผมจะมาแนะนำในเรื่องของ แปด ทิปนะครับผมที่จะทำให้ตัว Canon eos m ห้าสิบ ของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้รูปภาพหรือว่าวิดีโอที่สวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับผมถ้าใครกำลังสนใจกล้องตัวนี้อยู่เนี่ยคิดว่าวิดีโอเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับผมสำหรับทิปที่หนึ่งนะครับผมเป็นในเรื่องของการตั้งค่าสีนะครับให้กับตัวกล้องเนาะคือเราจะทำให้มันเป็นแนวแบบ cinematic look นะครับผมหรือว่าที่ผมชอบใช้เนาะเป็นแบบแนวแบบเฮ้ยเหมือนในหนังเหมือนในฟิล์มต่างๆอะไรเงี้ยก็คือเราอยากจะให้มันได้ลุคแบบนั้นนะครับผมทีนี้การที่เราจะให้มันได้ลุคแบบนั้นน่ะสิ่งที่เราจะทำในตอนแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการตั้งค่า Picture Profile ให้กับตัวกล้องก่อนนะครับผมซึ่งอันนี้หลายๆคนอาจจะไม่สมมติถ้าพอได้กล้องมาแล้วเราอาจจะยังไม่ได้ไปตั้งค่าไอตัว Picture Profile นะเราก็อาจจะถ่ายเป็นใน Picture Profile ปกติที่มันมีมาให้อะไรเงี้ยแต่จริงแล้วมันสามารถที่จะทำให้มันดีเพิ่มมากขึ้นกว่านั้นได้นั่นเองนะครับผมซึ่ง Picture Profile ที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เป็น Natural เนาะแล้วก็ปรับตัว Sharpness เนี่ยลงไปให้น้อยที่สุดนะครับผมแล้วก็ Contrast เนี่ยผมก็จะปรับให้มันน้อยลงไปที่สุดนะครับผมทีนี้พอเราปรับพวก Contrast แล้วก็ Sharpness ลงไปแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับไปแต่งสีต่อในโปรแกรมของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งการทำสีเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ในหลายๆโปรแกรมนะครับผมก็เราลองดูว่าเราถนัดโปรแกรมอะไรก็เราลองศึกษาในเรื่องของการทำสีแบบนั้นเพิ่มเติมละกันนะครับผมต่อไปนะผมเป็นในเรื่องของการใช้ข้อได้เปรียบจาก โฟร์ เค Time Lapse ของตัว eos m ห้าสิบ ตัวนี้นะครับผมถามว่าเฮ้ยแล้ว โฟร์ เค มันจะมีข้อได้เปรียบยังไงได้บ้างนะคือจริง โฟร์ เค เนี่ยเราสามารถที่จะ crop มันได้นะครับผมหรือว่าทำให้มันเป็น key frame ให้มันเลื่อนภาพเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาได้หรือว่าใช้เอฟเฟกต์ Ken Burns ต่างๆเนี่ยทำให้ตัว Time Lapse ของเราเนี่ยมันดู มี movement เพิ่มขึ้นมาได้ได้อย่างไม่ยากนะครับผมซึ่งขั้นตอนการทำเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะให้เราใช้ keyframe ในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอของเรานะครับอาจเป็น Premiere Pro Final Cut Pro DaVinci อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถที่จะใส่ keyframe เข้าไปได้นะพอเราสร้าง keyframe มาให้กับตัว Time Lapse ของ eos m ห้าสิบ แล้วเนี่ยเราก็จะได้ keyframe ที่มันซูมค่อยๆซูมเข้าหรือว่าค่อยๆเอียงจากซ้ายไปขวาเนาะซึ่งการที่เราทำแบบนี้ในกรณีที่มันเป็นของ โฟร์ เค เนี่ยเราจะได้คุณภาพที่มันยังสูงอยู่นั่นเองนะครับผมมันจะไม่เหมือนกับว่าสมมติถ้าเป็น Time Lapse แบบ Full เอช ดี แบบเนี้ยเวลาที่เราซูมเข้าไปเนี่ยมันอาจจะสูญเสียคุณภาพที่เวลาดูในคอมในอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะแต่ถ้าเป็น โฟร์ เค เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ข้อได้เปรียบตรง โฟร์ เค เนี่ยเอาไปซูมเอาไป crop เอาไปเลื่อนไปเลื่อนมาหรือว่าเพิ่ม movement ให้กับมันได้โดยที่ไม่เสียความละเอียดมากนักนั่นเองนะครับผมทิปต่อไปนะผมเป็นในเรื่องของการที่จะใส่อะแดปเตอร์ให้กับตัวกล้องตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้เลนส์ต่างๆที่มันเอ่อเป็นเลนส์ อี เอฟ ที่มันเป็นของกล้อง full frame ได้นั่นเองนะครับผมก็เป็นในเรื่องของการเปิดความสามารถของกล้องตัวนี้เนาะที่จะใช้ร่วมกับเลนส์อื่นๆได้อย่างหลากหลายนะครับผมหรือว่าเฮ้ยสมมุติถ้าใครมีกล้อง Canon ตัวหลักอยู่แล้วเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ตัวใหญ่อยู่แล้วเนี่ยแล้วเราอยากจะได้กล้องตัวเล็กๆเอามาเป็นกล้องสำรองก็สามารถที่จะเอาตัวเนี้ยมาใช้งานได้นะครับผมโดยใช้งานร่วมกับเลนส์ตัวเก่าของเราได้นั่นเองโดยผ่านอะแดปเตอร์เนาะแล้วก็เรื่องของการ auto focus อะไรเนี่ยก็ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับผม ต่อไปนะผมเป็นเรื่องของการใช้ focus peaking นั่นเองนะครับผมคือเวลาที่เราใช้เลนส์ที่มันเป็น manual เนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นเลนส์ที่เป็น auto focus ก็ได้นะแต่ในตัวกล้องเนี้ยเราสามารถที่จะปรับเป็นโหมด manual นะครับผมหรือว่าโหมดหมุนมือนั่นเองนะคือเราสามารถที่จะปรับเป็นโหมดหมุนมือแล้วเราสามารถที่จะตั้งให้ตัวกล้องของเราเนี่ยมันมี peaking หรือว่าเป็นตัวช่วยให้เราโฟกัสได้อย่างแม่นยำเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมสมมติถ้ามันไม่มีเนี่ยบางทีเราโฟกัสบางทีจอมันเล็กอะไรเงี้ยเราจะเฮ้ยมองไม่ถูกว่าเฮ้ยมันโฟกัสหรือยังวะอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีตัว focus peaking เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะให้เราเนี่ยใช้ฟังก์ชันตัวนี้ในการที่จะทำให้เราโฟกัสได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็อาจจะเหมาะเนาะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอาจจะอยากใช้เลนส์มือหมุนหรือว่าใช้เลนส์อะไรที่มันเป็นวินเทจที่มันไม่สามารถที่จะ auto focus ได้ก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ในการที่จะช่วยทำให้เราถ่ายได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมต่อไปนะผมเป็นในเรื่องของการใช้ โฟร์ เค เนาะที่มันมี crop เนี่ยเป็นข้อได้เปรียบนะครับผมหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยบางที โฟร์ เค มัน crop เนี่ยมันก็ทำให้เราถ่ายยากขึ้นถูกต้องไหมครับแต่ โฟร์ เค crop เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาทำให้เราได้ระยะเลนส์เนี่ยที่สองระยะนั่นเองนะครับผมจากเดิมเนี่ยถ้าเป็นอันเนี้ยคือระยะยี่สิบสองใช่ไหมสมมติถ้าเราคูณ หนึ่งจุดเจ็ด เข้าไปเนี่ยถ้ายี่สิบสองเอ่อถ้าเทียบกับ full frame ก็ระยะประมาณ สามสิบห้า ทีนี้พอคูณระยะ หนึ่งจุดเจ็ด เข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ระยะประมาณ หกสิบ นั่นเองนะครับผมก็เหมือนเราได้สองระยะนะเวลาที่เราถ่าย talking head พูดแบบเนี้ยเราก็จะได้ทั้งระยะ สามสิบห้า นะครับผมแล้วก็ระยะ หกสิบ นั่นเองเผื่อเราอยากจะเจาะอยากจะ crop อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ข้อได้เปรียบตรงเนี้ยในการที่จะทำได้ด้วยนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นในเรื่องของการเปิดโหมดใช้ตัว ไอ เอ เอฟ นะครับหรือว่าตัวช่วยเนาะในการที่จะโฟกัสดวงตาของบุคคลนั่นเองนะครับผมก็ฟังก์ชันที่ผมมองว่าก็ค่อนข้างดีนะในการที่เราแบบอาจจะใช้เลนส์ที่มันค่อนข้างสว่างมากๆ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสอง อะไรอย่างเงี้ยบางทีโฟกัสมันอาจจะไม่ได้เข้าตาเป๊ะๆเนาะบางคนเขาถ่าย portrait ก็อยากจะให้มันโฟกัสที่ตาเป๊ะๆถูกต้องไหมครับก็ตัว Canon eos m ห้าสิบ เนี่ยมีตัวฟังก์ชัน ไอ เอ เอฟ มาด้วยนะครับผมถ้าใครยังไม่เคยได้ใช้เนี่ยก็ลองไปเปิดใช้ดูได้นะครับผมก็จะสามารถที่จะให้เราเนี่ยโฟกัสเข้าตาได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นฟังก์ชันที่ออกมาได้ไม่นานนี้เองเนาะคือเว็บแคมนะครับผมคือเราสามารถที่จะเอาตัวกล้อง eos m ห้าสิบ ตรงเนี้ยมาทำเป็นเว็บแคมได้นั่นเองนะครับผมสมมติถ้าเราใช้ในเรื่องของการใช้ Skype ใช้ในเรื่องของการใช้ Zoom ในการ conference ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัวสายเนี่ยเสียบเข้ากับตัวกล้องตัวนี้นะแล้วก็เสียบเข้าคอมไปเลยครับผมโดยที่ไม่ต้องผ่าน Capture Card เนาะปกติแล้วถ้าเราจะทำแบบนี้เราจะต้องใช้ Capture Card แล้วก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบต่อเข้า Capture Card แล้วก็ต่อจาก Capture Card เข้าคอมถูกต้องไหมครับก็จะเสียเงินอยู่พอสมควรแล้วกันเนาะแต่สำหรับตัว eos m ห้าสิบ ตัวนี้เราจะสามารถที่จะใช้สายเนี่ยต่อตรงเข้ากับคอมแล้วก็กลายเป็นเว็บแคมได้เลยนะครับผมแล้วก็ auto focus เนี่ยก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาเนาะเหมาะมากครับผมสำหรับคนที่เอามาทำคอนเทนต์พูดนั่งพูดคุยหรือว่านั่งประชุมงานอะไรแบบนี้ก็จะได้คุณภาพที่มันดีเพิ่มมากขึ้นนะครับผมหรือว่าเราจะเอาฟังก์ชันตัวนี้เอามาใช้ในการ live stream ได้ด้วยนะครับทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เนาะเราก็จะได้คุณภาพเนี่ยที่มันแบบโหหน้าชัดหลังเบลอร์ในการออกไลฟ์อะไรเงี้ยก็ทำให้ไฟล์วิดีโอของเราเนี่ยหรือว่าทำให้ไลฟ์ของเราเนี่ยมันดูดีเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะก็ถ้าใครยังไม่เคยใช้เนี่ยผมแนะนำให้ไปโหลดมาในคอมของเรานะครับผมแล้วก็เสียบต่อตรงเข้ากับตัวกล้องได้เลยครับผมต่อไปนะครับผมเป็นในเรื่องของฟังก์ชัน Auto Transfer นะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเออกล้องมันก็ส่งรูปเข้ามือถือได้อยู่แล้วก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรแต่มันมีฟังก์ชันที่สามารถที่จะถ่ายจากกล้องของเรานะแล้วก็ให้มัน transfer เข้ามือถือของเราเนี่ยแบบเรียลไทม์เลยนะครับผมถ่ายปุ๊บเข้าปั๊บถ่ายปุ๊บเข้าปั๊บอะไรเงี้ยซึ่งถามว่ามันแล้วมันดียังไงก็เฮ้ยสมมุติถ้าเราถ่ายงานอาจจะเป็นถ่ายสินค้าใน store ของเราเนี่ยแล้วเราอยากจะถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปต้องต่อทีหลังอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะส่งรูปตัวอย่างหรือว่าส่งรูปที่อาจจะยังไม่ได้แต่งอะไรเนี่ยให้กับลูกค้าของเราได้นั่นเองหรือว่าอาจจะเป็นการอัพลงโซเชียลต่างๆได้นั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็จะสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยลดขั้นตอนในการทำงานได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมโอเคครับผมก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับแปดทิปนะครับผมที่ตัว eos m ห้าสิบ ตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับงานของเพื่อนๆได้นะครับก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณทาง Canon Thailand นะครับที่ส่งกล้องตัวนี้มาให้ผมได้ลอง test แล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยมันมีทิปอะไรที่จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมหรือว่าผู้ที่กำลังสนใจกล้องตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับผมก็ยังไงฝากพิจารณาของตัวกล้อง eos m ห้าสิบ เอาไว้ด้วยละกันนะครับผมแล้วก็สำหรับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจในเรื่องของคอร์สตัดต่อวิดีโอของผมเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดด้านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับยังไงเดี๋ยวไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ